พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาภูไท ถิ่นมั่นในพุทธธรรม
สุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่เครือเก่ามาบ่ได้เพิ่นไถให้ปลูกมันสิบนิ้วคอรอคอแลของผู้ขากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับมามื้อนี้นะครับผมมาพอกันอีกคือเก่านะครับกับรายการตอกระตะพาเบิง Channel นะครับผม มามื้อนี้นะครับพี่น้องมาเสนอเมนูนี้นะครับ หนึ่งไก่บ้านนะครับผมอ่าเป็นไก่ที่ส่งมาจากบ้านแม่ส่งมาให้นะครับผมไก่เลี้ยงเองนะครับ ส่งมาจากบ้านโดยตรงเลยนะครับ ก็เลยเอามาหนึ่งนะครับผม มื้อนี้ผมมีผักนะครับนี่กับนี่พี่น้อง น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดเองเลยเด้นี่ ใส่อัน น้ำมันหนึ่งไก่พร้อมพี่น้องมันสินัวนัวเข้ากัน อืม คือเก่าพี่น้องบ่มีผักกับมื้อนี้ ออกไปข้างนอกบ่ได้คือเก่าครับฝนตกอีกแล้วครับผม เลยได้แต่ไก่นะครับกับข้าวเหนียวนะครับ ไก่เนื้อกำลังพอดีกินนะครับผม บ่น้อยบ่ใหญ่จะเกินไป ของฝากจากบ้านนะครับผม พาพี่น้องบ่บ่หลายบาทนี่ ข้าวเหนียวคือเก่าครับมื้อนี้ เอาขามันก่อนแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ นี่มันนี่ พูดอะกระดูกรุดได้เลยพี่น้อง แสดงว่ามันสิบ่ค่อยเหนียวปานใดติ
Wow.
นี่ครับผม อืม สุดยอดเลยพี่น้องไก่บ้าน บัวเหนียว บัวเหนียว อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม อย่าค่อนข้างบาดนะ หนึ่งเป็นโตเลยนะครับ เพราะว่ามันโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับโตพอดีกินแล้วครับ ก็เลยหนึ่งเป็นโตเลย มันจังแซ่บพี่น้องสี่กิโลเนาะ หนึ่งใส่ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็อัน อันหัวหอม อันเพื่ออะไรกันเงาเงาหอมไหม ใช่ไหม มันสีหอมเข้ากันได้พี่น้อง หนึ่งสมุนไพรบ้านๆเท่านี้แล้วครับ อืม สีแล้วพี่น้องมันจังสาใจ สีกินรวดผมว่า ไม่ต้องไปซับ อืม หนึ่งอันนี้ ผมไม่ได้หนึ่งเส้นซึ่งนะครับ หนึ่งเส้นหวดเลยครับผม บ้านๆเล่าๆเลยนะครับ หนึ่งเส้นหวดเลยพี่น้อง อืม มึงพี่น้อง มันดูเดี๋ยวจะกระดูกไงสีของง่ายๆเลยไก่บ้านเนาะมัน มันสิบ่เหนียวเลยพี่น้อง เนื้อบ่เหนียวแซ่บไก่บ้านนี่แซ่บ แม่เพิ่นเลี้ยงอย่างนี้นะครับเลี้ยงอยู่หน้าครับผม เหมาะมาให้ พอดีเลยแบบนี้ อืม ผักแก้มกับผมมีพี่น้อง ใจตามนี้นะครับ ออกไปบ่ได้ฝนตก ค่อยจะซื้อข้าวเหนียวมาไป เป็นน้องมันพี่น้อง ตัวบนออกมาใหญ่นะครับประมาณโลโลนิดๆนะครับ นะครับผม อ๋อถั่ว อ่อนปานนี้นะพี่น้อง อืม ขอคำยังไงเลยบ่าย ต้มนี่กินดูแล้วพี่น้อง หนึ่ง รอบเป็นหนึ่งไก่บ้าน เราส่งมาให้ สองตัว แต่อีกตัวหนึ่งผมต้มไปแล้ว เอาผมบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าต้มนี่ กินดูแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย มาถ่ายแบบนี้ดีกว่าครับหนึ่งไก่ดีกว่าพี่น้องหนึ่งไก่บ้าน หนึ่งเป็นโตเลย กินเนื้อมันเลยพี่น้อง มันบ่เหนียวเด้ครับไก่บ้านนี่ผมว่า มันบ่คือไก่ตลาดไหม ไก่ตลาดตัวเหลืองๆมันมันเหนียวผมว่า เนื้อขาวยังพูดเลยพี่น้อง บ่เหนียว คือว่าล่ะไก่มันก็ ไก่ยังบ่ทันใหญ่เนาะ ประมาณโลโลหน่อยๆ อืม เนื้อมัน เนื้อขาวๆเลยพี่น้อง ขาวใสไร้สิว อย่าง พอดีกินพี่น้องตัวเดียว ผู้เดียว ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เนื้อกำลังหย่ำแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บ คนเฮ็ดก็แซ่บเหมือนกันครับ ช่วงนี้ สถานการณ์โควิดนะครับพี่น้อง ไปไสมาไสกับพี่น้องสุขุสุคนนะครับระวังในเด้อพี่น้องเด้อ กันเหตุการณ์ไปเหตุการณ์เหตุงานกับ ใส่หน้ากากอนามัยให้พร้อมนะครับผม ใส่แมสพร้อมนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับผม จ้ายามใดสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อก็ได้ ติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่มีลดลงจักเทื่อ เฮ็ดหยังก็ลำบาก ทำมาค้าขายก็ลำบากพี่น้องเอ้ย แนวมันแนมบ่เห็นเนาะครับ เสียดายจน ออกไปซื้อผักแกมไปได้พี่น้อง ได้ได้ ผักซ้ำนี่แหละ ใช่แต่ผมซื้อเขาไว้ โอ้สิเบิดได้เด้อพี่น้องตัวเดียว พอดีกินผมว่า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมพร้อมนะครับเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเอ้ยฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนะครับผม เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปอย่าถิ่มกันเด้อครับ มาเฮ็ดของกินบ้านๆในเบิ่งแหล้วพี่น้อง กลับบ้านบ่ได้ใจก็อยากกลับ แต่ก็กลับบ่ได้นะครับผม เฮ็ดจั่งใดนะครับมันจำเป็นนะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดอาหารบ้านๆในเบิ่งนี่แหละครับผม จั่งใดก็ ซอยเบิ่งซอยเฮียนนี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม ผมว่าเบิดอีหลีอะตัวเนี่ย บ่ยังดอกผมว่า <laughs>
Wow.
กระเพ็ดอยู่เด้อพี่น้องน้ำจิ้มก็ได้ อืม ยังกินยังแซ่บพี่น้อง ยังกินยังแซ่บ แล้วเล่าบานๆไปเลยนะครับผม ไม่ต้องอีหยังมากมายนะครับ ใครแต่มันบ่เหนียวล่ะพี่น้องกินง่ายผมว่าไก่บ้าน ต้มก็แซ่บ นึ่งก็แซ่บ ย่างก็แซ่บ ผู้ทากินก็แซ่บพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับพี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนะครับ ซอยกันอยู่ซอยกันดันเด้อพี่น้องเด้อเป็น ลูกหลานอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับผม กะมื้อนี้นะครับเมนู หนึ่งไก่บ้านสมุนไพรนะครับผมจังได้กะฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ